สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะกับแม่คนมือบอนจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนมีกล้วยไม้มาจัดจำหน่ายอีกแล้วนะจ๊ะมีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ที่เอาออกมานะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอกันได้เลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะจะอาจจะมีเสียงแฟกๆหน่อยนะจ๊ะ คุณตาจ้ะเขาตัดหญ้าชอบตัดตอนเช้าทุกวันเลยจ้ะจ้ะวันนี้ ก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเรานะจ๊ะค่าจัดส่งเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะลืมบอกจ้ะถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทแบบเหมาๆเลยนะจ๊ะถ้าโอนก็60 บาทนะจ๊ะแบบเหมาเช่นกันจ้ะจะสั่งกี่ต้นกี่ต้นก็ได้เนาะมาเรามาเจอ กับกล้วยไม้ สวยๆของเราเลยนะจ๊ะโปรของเรายังอยู่นะจ๊ะยังอยู่จ้ะอ่ะตามมาเลยจ้ะตัวแรกเลยเนาะ อันนี้เลยจ้ะอันนี้คือ ข้างสั้นนะจ๊ะข้างสั้นจ้ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะตุ่มๆอันที่เหลืองๆอย่างนี้นะไม่ใช่ว่ากล้วยไม้เขาจะตายนะจ๊ะแม่คนมือบอนบอกไว้ก่อนจ้ะเขาจะทิ้งใบนะจ๊ะเขาจะทิ้งใบจ้ะแล้วดอกเขาจะมาแบบนี้จ้ะนี่ ดอกเขาจะตุ่มๆมาอย่างนี้นะจ๊ะเขาทิ้งใบหมดเขาจะออกดอกนะจ๊ะที่เหลืองๆเนี่ยไม่ใช่ว่ากล้วยไม้เขาจะตายนะจ๊ะเนี่ยนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ แม่คนมือบอนให้ดูจ้ะนี่ที่เหลืองๆอย่างเงี้ยเนาะเป็นเพราะว่าเขาจะทิ้งใบนะจ๊ะนี่ช่อใหม่เขาออกมาเนี่ยนะจ๊ะนี่ออกมาอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะอันนี้คือยังเข้าโปรอยู่นะจ๊ะ120 บาทจ้ะ5ต้น200นะจ๊ะ อันนี้คือ ไม้หอมนะจ๊ะไม้หอม ไม้หอมเหลือแค่2กระถางเท่านั้นนะจ๊ะไม้หอมเหลือแค่2กระถางจ้ะ ก็เข้าโปรเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็มาตัวนี้คือตัวใหม่นะจ๊ะออกมาใหม่จ้ะบ้านคนมือบอนออกมาใหม่นะจ๊ะ เขาเรียกว่าสิงโตนะจ๊ะสิงโตจ้ะนี่ เป็นพุ่มเป็นกออย่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวบ้านคนมือบอนก็จะขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะนี่สิงโตจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะออกดอกมาสวยมากเลยนะจ๊ะสวยจริงๆจ้ะแล้วก็มาทางนี้เลยจ้ะนี่อันนี้คือ กุหลาบเหลืองโคราชนะจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชจ้ะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากเลยนะจ๊ะมีเท่าไรก็ไม่พอเนาะมีเท่าไรก็ไม่พอขายนะจ๊ะกุหลาบเหลืองโคราชอันนี้ก็เข้าโปรนะจ๊ะเข้าโปรยัง5ต้น600จ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะนี่คือพี่น้องกับกุหลาบเหลืองโคราชจ้ะอันนี้คือกุหลาบโกกินะจ๊ะชุดนี้ก็ยังเข้าโปรอยู่นะจ๊ะเข้าโปรอยู่จ้ะ5ต้น600จ้ะจะซื้อแยกต้นเดียวเนี่ยคือ150นะจ๊ะ รีบซื้อกันจ้ะก่อนจะสิ้นเดือนเมษายนนะจ๊ะกุหลาบโกกิจ้ะโอ้นี่มาอีกตัวหนึ่งจ้ะตัวที่ขายดีของสวนเราเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่คนมือบอนจะเอาให้ดู สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่รัตดาโกนะจ๊ะรัตดาโกจ้ะเป็นไม้ตัวหนึ่งที่ขยันออกดอกจ้ะ ออกดอกบ่อยมากเลยจ้ะแล้วสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเป็นช่อเป็นพุ่มสวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะรัตดาโกจ้ะนี่เห็นดอกไหมจ๊ะสวยๆเนี่ยตากล้องเขามาโพสใกล้ๆเลยครับดูความสวยของเขาเนาะรัตดาโกจ้ะชุดนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะ5ต้น600จ้ะ นี่อันนี้มาใหม่จ้ะบ้านคนมือบอนเอาออกมาเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้เข้าสวนกันจ้ะ เข้าสวนกันไปเอากล้วยไม้ออกมาเนาะ นี่เห็นไหมจ๊ะนี่ เขามีชื่อว่ารองเท้านารีนะจ๊ะรองเท้านารีจ้ะนี่เห็นดอกเขาไหมจ๊ะเดี๋ยวดอกเขาบานออกมาแล้วจะสวยมากเลยจ้ะนี่ยังตุ่มอยู่เนาะยังเป็นตุ่มๆอยู่อย่างเงี้ยเลยจ้ะรองเท้านารีนะจ๊ะสวยๆเลยจ้ะอันชุดนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะเข้าโปรอยู่5ต้น600จ้ะอันนี้คือเอื้องมะเขือจ้ะเอื้องมะเขือ เอื้องมะเขือนี่เหลือแค่3ต้นเนาะเหลือแค่3ไม้เท่านั้นจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ให้ดูดอกจ้ะตุ่มตุ่มตุ่มเต็มไปหมดเลยจ้ะนี่เต็มไปหมดเลยเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ดอกยังไม่บานนะจ๊ะเอื้องมะเขือจ้ะอันนี้คืออนาคตนะจ๊ะนี่คืออนาคต เป็นสายของปีหน้านะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะเอื้องมะเขือจ้ะ อ่ะตามมาทางนี้เลยจ้ะตามมา อันนี้จะ ชุดนี้ ไม่เข้าโปรนะจ๊ะเอามาเข้าโปรอีกหนึ่งตัวจ้ะอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้อยู่เข้าโปรอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้ เอื้องคำนะจ๊ะเอื้องคำกับเอื้องผึ้งจ้ะอยู่ตรงนี้จ้ะนี่เป็นพุ่มสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่เอื้องคำกับเอื้องผึ้งนะจ๊ะสองต้นจ้ะอันนี้เอื้องผึ้งนะจ๊ะอันนี้เอื้องคำจ้ะยังเข้าโปรอยู่นะจ๊ะ5ต้น600จ้ะสวยๆกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะโอ้เอื้องผึ้งนี่สวยจริงๆจ้ะเอื้องผึ้งนี่เหลือแค่ไม่กี่ไม้แล้วเนาะเหลือไม่แค่กี่ไม้แล้วจ้ะ มาเอาเราตามมาเอาไม้ไม่เข้าโปรก่อนเอาไม้เข้าโปรก่อนเนาะว่ามีอะไรมั่งเนาะ มาทางนี้เลยครับตากล้องตามแม่คนมือบอนมาลูก อันนี้ชื่ออะไรนะแม่จำไม่ได้เลยลูก
ลูกสายสุคน
อะไรนะ
ลูกสายสุคน
ลูกสายสุคนจ้ะเนี่ยความจำของคนแก่เป็นแบบนี้จ้ะจำแป๊บเดียวจ้ะ หลานชายเขาจำได้จ้ะนี่ลูกสายสุคนนะจ๊ะโอ้โหสวยจริงๆจ้ะเดี๋ยวให้บาสเขาขึ้น ไอ้นั้นให้ดูนะจ๊ะขึ้นดอกให้ดูว่าเป็นยังไงจ้ะพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะพุ่มใหญ่มากเลยจ้ะลูกสายสุคนนะจ๊ะ มีรีบสั่งนะจ๊ะบาสคนมือบอนเขาเอารองมาแค่5ต้นเท่านั้นจ้ะนี่ยังอยู่จ้ะอันนี้ยังอยู่ เอื้องสายเซมินะจ๊ะนี่เป็นพุ่มเป็นกอนี่จ้ะอันนี้สายอนาคตทั้งนั้นเลยนะจ๊ะที่เขียวๆเนี่ยเนาะนี่เห็นตะเกียงไหมจ๊ะนี่ตะเกียง ตะเกียงนี่คือเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะจ๊ะหักออกแล้วก็เอาไปแปะกับไม้ได้เลยเนาะไปแปะกับไม้ไปแปะกับใส่กระถางได้เลยจ้ะนี่ตะเกียงห้อยเต็มเลยนะจ๊ะเอื้องสายเซมินะจ๊ะชุดนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะ อันนี้คือ โอ้โหเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากจ้ะออกมาเท่าไรไม่พอนะจ๊ะ เหลืองจันทบูรจ้ะเหลืองจันทบูรเป็นไม้ที่เลี้ยงยากจ้ะไม่ใช่เลี้ยงยากจะเป็นไม้ที่ทำยากกว่าจะเพาะออกมาได้เป็นต้นแล้วเอามาเลี้ยงเอามาโตได้ขนาดนี้ยากมากเลยเนาะเหลืองจันทบูรจ้ะ อันนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวโอ้โหตัวนี้ถ้าใครไม่สั่งถือว่าพลาดนะจ๊ะแม่คุณบอลเอาให้ดูก่อนจ้ะ งี้เลยจ้ะอย่างนี้เนาะเข็มม่วงนะจ๊ะเข็มม่วง นี่เห็นไหมจ๊ะเป็นไม้ทรงพุ่มนะจ๊ะแม่คนมือบอลบอกไว้ก่อนเป็นไม้ทรงพุ่มทรงกอจ้ะนี่มีกี่ต้นเห็นไหมจ๊ะ1 2 3ต้นนะจ๊ะตอนนี้มี3ต้นจ้ะเดี๋ยวเขาจะแตกเป็นกอธรรมชาตินะจ๊ะนี่เข็มม่วงนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะเข็มม่วงนะจ๊ะเป็นพุ่มเป็นกออย่างนี้เลยจ้ะเอามาทางนี้จ้ะนี่ออกมาใหม่บ้านคนมือบอลเอาออกมาเมื่อวานนี้จ้ะ กลับจากพาแม่คนมือบอลพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลเนาะกลับมาก็มาแพ็คต้นไม้ให้ลูกค้าเนาะแล้วพอเย็นก็เข้าสวนจ้ะ นี่จ้ะอะไรนะลูกชาย ญี่ปุ่นผสมกับฟิลิปปินส์นะจ๊ะมาของนอกทั้ง สองต้นเลยเนาะญี่ปุ่นผสมฟิลิปปินส์จ้ะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะนี่ดอกแดงๆสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเป็นไม้ที่ออกดอกทั้งปีนะจ๊ะออกดอกทั้งปีแม่คนบอลบอกไว้ก่อนนะจ๊ะขยันออกดอกมากเลยนะจ๊ะญี่ปุ่นผสมฟิลิปปินส์จ้ะแม่เรียนของนอกเลยจ้ะมาอีกหนึ่งตัวจ้ะนี่อีกหนึ่งตัวจ้ะที่สวย สวยตลอดกาลจ้ะ เห็นไหมจ๊ะนี่ สายไหมไกรฤทธิ์จ้ะสายไหมไกรฤทธิ์นะจ๊ะนี่ตะเกียงเพียบเลยจ้ะเห็นไหมจ๊ะนี่เพียบเลยเนาะนี่ตะเกียงทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเอาไปหักหักเอากรรไกรตัดตัดออกแล้วก็ไปแปะกับไม้แบบนี้จะขยายพันธุ์ได้เลยเนาะสายไหมไกรฤทธิ์จ้ะอีกหนึ่งตัวเนาะที่เข้าโปรจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะสายไหมไกรฤทธิ์จ้ะอ่ะตามมาทางนี้เลยลูกตามมาครับ นี่อันนี้คือช้างน้าวนะจ๊ะช้างน้าวจ้ะนี่ ดอกตุ่มๆเต็มเลยเนาะเต็มเลยจ้ะอันนี้ ใกล้บานแล้วจ้ะเห็นไหมจ๊ะนี่ช้างน้าวนะจ๊ะอันนี้ตุ่มสวยมากเลยจ้ะแล้วต้นใหญ่เห็นไหมนี่ดูยอดนี้ยอดนี้เดี๋ยวเขาก็จะแทงดอกเนาะ สูงอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะแทงดอกจ้ะเขาทิ้งใบหมดนี่เขาแทงดอกทันทีเลยเนาะแล้วดูอนาคตเนาะแม่คนบอนให้ดูอนาคตนี่เห็นไหมจ๊ะเป็นพุ่มเป็นกออย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่เป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกต้นเลยนะจ๊ะช้างนาวจ้ะชุดนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะเอาตามมาลูกตามมาลูกสวยๆเลยจ้ะพุ่มใหญ่ๆทรงพุ่มทรงกออย่างเงี้ยเลยเนาะเอื้องมะรินะจ๊ะเอื้องมะริจ้ะแม่คนบอนไม่เอาออกมาเนาะเอาออกไม่ไหวจ้ะไม่ถึงเกิดมาสูงลำบากจ้ะนี่เอื้องมะริก็เข้าโปรนะจ๊ะนี่อีกหนึ่งตัวที่ขายดีมากๆเลยนะจ๊ะเป็นไม้ที่ทนแดดทนฝนมากเลยจ้ะโมกนะจ๊ะโมกจะมีสองสีเนาะโมกขาวกับโมกชมพูเดี๋ยวให้บาสเขาขึ้นดอกให้ดูนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดูทรงพุ่มอย่างนี้จ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะพุ่มเขาสวยจริงๆจ้ะแล้วเขาจะสูงจ้ะสูงแล้วก็สวยนี่ก็เข้าโปรจ้ะเข้าโปรจ้ะโมกขาวกับโมกชมพูนะจ๊ะอันนี้โมกขาวจ้ะนี่มาเห็นไหมจ๊ะดูความสูงของเขาเนาะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเอาไปใส่กระถางนะจ๊ะใส่กระถางใหญ่ๆเลยเนาะเอาไม้ปักกลางกระถางแล้วเอานี่ลงไปล้อมโอ้โหสวยจริงๆจ้ะ ต้องเลี้ยงแดดร้อยนะจ๊ะถึงจะออกดอกจ้ะชุดนี้ก็เข้าโปรอยู่นะจ๊ะเอามา เจอกับไม้ที่ไม่เข้าโปรมั่งนะจ๊ะที่แยกออกมาคือ มีหลายตัวอยู่เนาะวันนี้ไม้ที่ไม่เข้าโปรจ้ะ มาเจอกับชนิดแรกเลยจ้ะ เท่าไรครับตัวนี้เท่าไรครับ นี่ สายเสิร์ชนะจ๊ะ สายเสิร์ชจ้ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ150 บาทนะจ๊ะจากเคยขาย200นะจ๊ะบาสคนมือบอนบอกรถมาเหลือ150 บาทนะจ๊ะสายเสิร์ชจ้ะโอ้โหรีบสั่งจ้ะรีบสั่งช่วงนี้โปรทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้จะเหลืออยู่แค่ กระถางเดียวเนาะแค่กระถางเดียวจ้ะโคราชผสมเวียดนามนะจ๊ะนี่ ออกดอกอย่างเงี้ยเลยจ้ะสวยๆอย่างนี้จ้ะเหลือแค่กระถางเดียวนะจ๊ะรีบสั่งกันจ้ะ มาแล้วมาแล้วลูกค้าเรียกร้องนะจ๊ะ ไอยเรศชมพูไอยเรศชมพูจ้ะเห็นช่อดอกไหมจ๊ะนี่ยาวออกมาอย่างเงี้ยเลยจ้ะแล้วมีสองต้นนะจ๊ะฝั่งนี้อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะไอยเรศชมพูจ้ะทุกกระถางจะมีสองต้นเนาะนะแม่คนมือบอนบอกไว้ก่อนจ้ะนี่จะมีสองต้นนะจ๊ะ แล้วแทงช่อดอกทั้งนั้นเลยนะจ๊ะนี่มีช่อหนึ่งจ้ะมีช่อหนึ่งจากที่เคยขาย300จ้ะบาสคนมือบอนบอกว่าเหลือแค่250 บาทเท่านั้นจ้ะโอ้โหใครไม่สั่งถือว่าพลาดจ้ะ ไอยเรศชมพูนะจ๊ะแทงช่อดอกทุกต้นจ้ะ มาอันนี้อะไรจ้ะอันนี้คือเป็นตัวที่หายากทำยากนะจ๊ะนี่ไอยเรศเผือกนะจ๊ะเห็นช่อดอกไหมจ๊ะนี่ช่อดอกแบบนี้เลยจ้ะยาวๆกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะ200 บาทนะจ๊ะ200 บาทจ้ะไอยเรศ เผือกจ้ะไอยเรียดเผือกแล้วมีแทงช่อดอกทุกต้นนะจ๊ะทุกต้นเลยจ้ะให้ดูอย่างนี้นี่ให้ดูกันอย่างนี้เลยจ้ะนี่ เห็นไหมจ๊ะทุกต้นเลยจ้ะนี่ยาวเฉื่อยเลยเห็นไหมจ๊ะต้องค่อยๆจ้ะถ้าช่อดอกหักนี่งานเข้าเลยจ้ะ อันนี้อีกหนึ่งตัวจ้ะ เข็มอะไรนะเขาแกะจ้ะจะเรียกว่าเข็มอีกแล้วเอาลงยากจ้ะเดี๋ยวไม่เอาลงหรอกเดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาใกล้ๆเนาะนี่ช่อดอกอย่างนี้เลยจ้ะเขาแกะชมพูนะจ๊ะเขาแกะชมพูจ้ะนี่ อ๋อเขาแกะบลูนั่นไหมบอกชมพูไปเฉยเลยจ้ะเขาแกะบลูนะจ๊ะนี่ เป็น สองต้นนะจ๊ะสองต้นในหนึ่งกระถางจ้ะเห็นช่อดอกไหมจ๊ะเห็นช่อดอกไหมสามช่อสองช่อสี่ช่อก็มีนะจ๊ะอันนี้ก็ไม่เข้าโปรนะจ๊ะอยู่ที่ราคา150 บาทจ้ะ150 บาทเนาะเอามาทางนี้เลยจ้ะอีกหนึ่งตัวเนาะ อีกหนึ่งตัวที่ว่าโอ้โหปังมากเลยจ้ะอันนี้ปังมากแม่คนมือบอนบอกไว้ก่อนเลยจ้ะ อึ๊บโอ้โหนี่เห็นไหมจ๊ะ หางช้างนะจ๊ะหางช้างเผือกจ้ะ ไม่รู้กี่ต้นจ้ะแล้วช่อนี่เห็นไหมจ๊ะที่แทงขึ้นไปเดี๋ยวพอเขาถึงหน้าฤดูออกดอกจ้ะโอ้โหจะสวยมากเลยนะจ๊ะเอาไปใส่กระถางใหญ่ๆตั้งหน้าบ้านนะจ๊ะหางช้างจ้ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคา250 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ250 บาทจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะเป็นพุ่มเป็นกออย่างนี้เลยเนาะ หางช้างจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวแขวนดีๆจ้ะแขวนดีๆเอารับแดดเนาะเขาชอบแดดร้อยเนาะหางช้างจ้ะ จ้ะอันนี้ก็ หมดแล้วนะจ๊ะวันนี้หมดแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คอยติดตามดูกันใหม่เนาะว่าบ้านคนมือบอนจะเอาอะไรออกมาจัดจำหน่ายอีกนะจ๊ะเนี่ยใครสนใจคลิปนี้ก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยนะจ๊ะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะบ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้ะถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะเพิ่มกันเข้ามาเดี๋ยวบ้านเขากดรับจ้ะค่าจัดส่งของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทจ้ะถ้าโอนก็60 บาทจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า